อย่าลืมนะ ขณะที่เสี่ยเจอ ขณะที่เสี่ยกลับเรือด้วยความเร็วและเสี่ยเจอและขณะที่กู้ภัยวิ่ง มีการบันทึกเอาไว้ตลอดเวลาเพราะมันเป็นการถ่ายทอดสดโดยไม่มีการตัดต่อ แล้วจะบอกว่าเจอก่อนหน้านั้นได้ยังไงเจอรอยได้ยังไง ผมก็เห็นนะครับอีกฝั่งบอกว่ากู้ภัยเห็นศพก่อนแต่มันโกหกไม่เนียนครับ กู้ภัยเห็นศพก่อน หลักฐานไม่เห็นชัดอยู่แล้วว่าไม่ใช่กู้ภัย ถ้ากู้ภัยเห็นศพก่อน ผมถามแค่นั้น ผมถามง่ายๆเลยตรรกะง่ายๆเลย กู้ภัยเห็นศพก่อน แล้วคนคนนี้ไปจับศพได้ไงถ้ากู้ภัยเห็นก่อน ช่วยตอบผมหน่อยครับเอาตรรกะแค่นี้เลย ถ้ากู้ภัยเห็นก่อน แล้วคนคนนี้ไปจับศพได้ยังไง อ่ะตอบดิ ถ้ากู้ภัยเห็นก่อนกู้ภัยก็ต้องเก็บกู้ภัยก็ต้องจับกู้ภัยก็ต้องจัดการ ทำไมคนคนนี้ไปจับได้ยังไงอ่ะ เอาดิ ตรรกะง่ายๆ พี่ไทยบอกว่าเสี่ยเห็นก่อนยังยังบอกว่าลูกว่าชนเรือเขานะครับ อ่ามันมีการถ่ายทอดสด นะแต่ข่าวตอนนั้นออกพยายามบิดเบือนพยายามไอ้นี่ครับ ผมดูหลักฐาน ผมดูคลิปและก็ตอนที่ช่วงที่เสี่ยวิ่งไปเนี่ย มันก็ชัด เป็นไปไม่ได้ครับและถ้าไอ้กู้ภัยบอกว่ามึงเห็นก่อน ผมถามหน่อยครับ มึงเป็นกู้ภัยมึงเห็นก่อนทำไมมึงไม่จัดการ ในเมื่อมึงเป็นกู้ภัยหน้าที่มึงคืออะไร หน้าที่คือมึงดำเนินการเมื่อเจอศพมึงต้องดำเนินการเก็บศพแล้วก็เรียกทุกคนมาแต่มึงให้เสี่ยมาจับเอาไว้ แล้วกู้ภัยค่อยวิ่งเข้าไปหา แล้วมึงไปเห็นตอนไหนมึงช่วยบอกกูหน่อย ฮะกู้ภัยไอ้คนที่มึงบอกว่ามึงเห็นมึงเห็นตอนไหนเห็นบริเวณไหน ก็ในเมื่อเสี่ยเป็นคนจับ แล้วกู้ภัยไปถึงหนึ่งนาทีแล้วมึงบอกว่ากู้ภัยเจอก่อน ใช่ครับกู้ภัยพักทานข้าวอยู่ดีๆเสี่ยสมพงษ์ก็ขับเรือมาด้วยความเร็วริบเรือและมีศพติดอยู่ท้ายเรือนักข่าวบอกและถ่ายเอาไว้พอดีครับถูกต้องครับคุณวิ คุณศิวานะครับกู้ภัยเล่านาทีเจอร่างแตงโมนิดานะพี่เอกลองฟังดูคลิป คลิปนะครับของ The Standard มาแล้วครับคุณเอก นะครับ เหมือนพยายามออกมาบอกเพื่อให้เสี่ยรอด อ่า ไม่ต้องกลัวแล้วครับไอ้กู้ภัยคนเนี้ย ไอ้กู้ภัยคนที่บอกอันนี้ผมรู้แล้วถ้าอย่างนั้นผมรู้แล้ว ถ้าคุณบอกมาอย่างเงี้ยนะครับกู้ภัยเล่านาทีเจอร่างอันนี้ผมรู้แล้ว ผมบอกเลยมึงไม่รอด ถ้ากู้ภัยเห็นก่อนทำไมไม่แจ้งศูนย์เจอก็ต้องแจ้ง กู้ภัยเจอก่อนได้ยังไงในเมื่อเสี่ยบอกเองว่าน้องแตงโมเขาอยากขึ้นเรือผม กู้ภัยร่วมขบวนมีกู้ภัยร่วมขบวนการด้วย ผมบอกเลยครับ ข่าวเมื่อสามปีไปฟังมามันเล่าเป็นตุเป็นตะฮะ เมื่อสามปีนี้เมื่อสามปีที่แล้วมันมีการออกข่าวแบบบิดเบือนมันมีการออกข่าวแบบสร้างประเด็นมันมีการออกข่าวที่ให้คนเข้าใจผิดเยอะมากๆ กู้ภัยงมทั่วเลยขนาดน้ำปลาตายยังไม่รอดนะครับสายตากู้ภัยเขาไม่งมเพราะเกิดจากน้ำ และคุณลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าไอ้กู้ภัยคนนี้มันมโนหรือเปล่า ไอ้กู้ภัยคนนี้เชื่อถือได้หรือเปล่า คำถามง่ายๆเลย ถ้ากู้ภัยเจอส่วนใหญ่เวลากู้ภัยเขาไปเนี่ยเขาไปคนเดียวหรือเขาไปกันเป็นกลุ่ม ไปคนเดียวหรือไปเป็นกลุ่มกู้ภัยเขาไปคนเดียวหรือเขาไปเป็นกลุ่ม แล้วเวลากู้ภัยเจอเขาต้องจัดการทันทีถูกต้องไหม ไม่ว่าจะเป็นบริเวณไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการจับกู้ภัยต้องทำแต่นี่ มึงให้เสี่ยไปจับได้ไง มันเล่าว่าเจอศพปลาตัวใหญ่ก่อนนะครับให้ทีมเจ็ตสกีไปดูแต่ไม่ยอมไปดูศพน้องแตงโมฮ่าฮ่า เจอทีมมันบอก มันเล่าว่าเจอปลาตัวใหญ่ก่อนให้ทีมเจ็ตสกีไปดูแต่ไม่ยอมไปดูศพน้องแตงโมฮ่าฮ่า นะ ถ้ามันบอกว่ามันเป็นกู้ภัยแล้วมันเจอมันเจอก่อนที่เสี่ยจะมาเจอ นะ อ่าแสดงว่ามึงอ่ะ ปฏิบัติหน้าที่แบบไหนปฏิบัติหน้าที่ยังไง ผมบอกเลยว่า กู้ภัยที่ไหนเช็คเลย กู้ภัยที่ไหนเช็คเลยแสดงว่าแบบนี้ มึงไม่มีมาตรฐานของกู้ภัยแล้วสิ ขอโทษค่ะพิมพ์ผิดหลายครั้ง ครับผม ถูกต้องไหม แสดงว่ามึงไม่มีมาตรฐานของกู้ภัยแล้วสิเพราะมาตรฐานของกู้ภัยเมื่อเวลาเจอร่างคนจมน้ำเขามีมาตรฐานเขาอยู่ว่าคุณจะต้องทำยังไงทำยังไงทำยังไงทำอย่างไร อ่า แต่ผมอะเคยฟังนะครับแต่เขาบอกว่า เขาไม่ทีแรกเขาไม่คิดว่าเสี่ยจะไปเจอเพราะเขาบอกว่าเขาคิดว่าเสี่ยน่ะน่าจะไปเจอปลาไอตัวที่เขาเจอ เพราะมันมีปลาตายอยู่ นะมันกำลังยืนยันว่าศพลอยมาพูดง่ายๆให้กู้ภัยคนนี้คือทีมช่วยเสี่ยนะครับกู้ภัยไปเป็นกลุ่มพี่อย่างน้อยก็ buddy หนึ่งคนเท่านั้นที่เห็นใช่วันนี้เจาะประเด็นนี้ละกันเนาะอ่าใช่กู้ภัยจริงไหมครับ คือผมบอกเลยครับ กู้ภัยส่วนใหญ่เขาจะไม่ไปคนเดียวเขาจะต้องมี buddy อย่างน้อยก็ต้องมี buddy คนหนึ่ง นะไปไปเขาไปกันเป็นกลุ่มอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาไปคนเดียว และผมถามเลยครับว่า อันนี้ไกลๆนะแต่ผมซูมไม่เห็นวงกลมสีแดงคือเรือเสี่ย ลำแรกที่ลำแรกคือเรือกู้ภัยลำแรกที่ไปถึงเนี่ยเป็นลำสีขาว เรือกู้ภัยลำที่สองเป็นลำสีฟ้า แล้วเนี่ยเป็นคลิปจากไหนครับนี่ นี่ มีคลิปขณะเจอร่างทั้งหมดแล้วกู้ภัยมันจะบอกว่ามันเจอก่อนได้ยังไง ฮะ กู้ภัยมันบอกว่ามันเจอก่อนได้ไงถ้ามันเจอก่อน นะกู้ภัยทุกคนเนี่ยเขาก็มีการถ่ายมันเจอก่อนมันเจอตรงไหนถามหน่อยครับมันเจอตรงไหนเพราะจากภาพเนี่ยนะครับจากภาพเนี่ยอันนี้ก็คือมันมันจากวิดีโอไกลๆเนี่ย นี่คือเรือเสี่ยจอดอยู่กลางแม่น้ำเจอร่างแล้วแล้วเขาไอ้นี่ไป เรือลำแรกของกู้ภัยไปถึงเป็นลำสีขาวลำกู้ภัยอันที่สองไปถึงเป็นลำสีฟ้า มันเล่าเป็นตุเป็นตะนะครับ ข่าวทีวีออกทุกช่องว่าเสี่ยเจอคนแรกกู้ภัยเจอก่อนมาจากไหนอีกคะ กู้ภัยคนนี้ไม่เนียนตรงที่ไม่รู้ไหมนะครับตอนอ้างว่าปลาสวายตัวใหญ่ลอยน้ำมายังส่งให้กับทีมขับเจ็ตสกีไปดูพิรุธตรงไหนรู้ไหมขนาดแค่ปลาสวายลอยอยู่กลางแม่น้ำเองยังอ้างว่าเห็นทั้งทั้งที่อยู่บนบกตลกชัดๆแต่เรือส้มไม่เห็นเอออันนี้ก็แปลก มันอาจจะสับขาหลอกให้กู้ภัยที่ไม่เกี่ยวข้องโดยแจ้งทิปให้ไปทางนู้นนะครับกู้ภัยที่ใส่หมวกเอาเพื่อนมานี่นะ ใช่ชุดกู้ชีพแต่ลงเรือไปงมโดรน มันมั่ว <laughs> มันอ้างว่าเป็นวัตถุสีขาวลอยมาครับอ่า น้องโมรอยเจาะจงมาที่เรือลำนี้ดูไฮโซมากนะครับมันอ้างว่ามันเห็นวัตถุสีขาวลอยน้ำมาอ่า เชื่อพี่ไทยค่ะเขาเป็นคนจับร่างน้องนะครับอ้าปากและเห็นพิสูจน์หลักฐานว่าเขาเห็นแผลที่ขาด้านในกับแผลที่ไขมันจุกออกมา พี่เอกเอาแค่นี้ก็แค่นี้ไม่รู้จักดาราแต่มันพูดนั่งสมาธิแตงโมอยากนั่งเรือมันแหมผมไม่อยากจะพูดว่ามันเรียกเสี่ย พูดว่าของขึ้นเองสวัสดีครับคุณเอกมาทันเวลาพอดีครับคุณทวีปก็นี่แหละครับผมถึงได้บอกไง ว่าวันนี้ ประเด็นเนี้ยและจุดเนี้ยคือจุดสำคัญจุดที่เราต้องคุยกันอย่างมากเลยนะครับก่อนที่เรือเสี่ยสมพงษ์จะมาถึงนะครับกลับไม่เห็นอะไรทั้งๆที่ขับผ่านไปก่อนที่เรือสมพงษ์ไม่กี่นาทีอ้าว เห็นแต่กู้ภัยหนีอยู่บนบกแท้ๆดูจากระยะในคลิปแทบจะมองไม่ออกว่ามีอะไรลอยอยู่ในน้ำบ้างกับพูดได้เต็มปากก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไง ว่าวันนี้ กู้ภัยก็อย่าคิดว่ารอด น่าจะเป็นกู้ภัยนะครับคนที่คุณอาจเคยพูดถึงว่ากู้ภัยคนนี้อยู่ในหลายเหตุการณ์เหมือนแฝงตัวเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆพวกเดียวกันอุ๊ยตรงประเด็น ทำไมต้องพยายามเปลี่ยนคนเจอศพนะครับกู้ภัยที่ใส่หมวก กู้ภัยที่ใส่หมวกครับเอาเพื่อนมานี่อุ๊ย ผมพอผมพอเข้าใจทีมงานมันนะกู้ภัยคนนี้คือทีมที่มาคอยให้ข่าวว่าศพลอยขึ้นมาจริงๆทั้งที่ความเป็นจริงคือเอามาปล่อยหรือเปล่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับพี่เอกติดตามพี่อยู่นะครับขอบคุณครับคือพูดง่ายๆสร้างความน่าเชื่อถือ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับคือประเด็นเลยนั่นแหละครับคือใช่เลยเมื่อสามปีที่แล้วเขาพยายามจะทำอย่างนี้ และกู้ภัยคนนี้พยายามจะออกมาบอกแบบนี้ นะ กู้ภัยที่เคยไปออกรายการคุณเมย์แน่เลยพูดเข้าข้างคนบนเรือตลอดรายการนะที่พิรุธไปฝ่านั่นก็คือทำไมไม่ส่งเจ็ตสกีไปดูอ้าวเฮ้ยมึงสองมาตรฐาน ชนิดย้อนแย้งนี่หว่าฮ่าฮ่าอะไรไม่เหมือนตอนที่อ้างว่าเจอปลาสวายลอยมาอ่าโคตรของความย้อนแย้งเลยอ่าถูกต้องครับ เสียถึงล่าง สิบสามนาฬิกา ศูนย์หกจุดสามศูนย์ กู้ภัยลำแรกท้องแบนขาวถึงเวลา สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีสามสิบนาทีโดยประมาณ อ่าความจริงทั้งหมดคนที่รู้คือกต ต้องเอามาสอบแบบมาราธอนแล้วจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คีแมน ออกทีวีบ่อยๆให้ข่าวชี้นำ เห็นใจคุณเสียน้องโมก็เจาะจงที่จะขึ้นเรือเสีย ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นกู้ภัยที่อ้างว่ามาดำน้ำงมหาคนโดนนักข่าวที่ตกน้ำครับถูกต้องครับ ที่มันไม่เนียนคือมันเล่าละเอียดเกินสวัสดีครับคุณนรบสวัสดีครับ ลุงลุงป้าสารดีนะผมบอกเลยครับ ให้เอากตมาสอบอย่างละเอียด ก็ไม่ได้อะไรครับ เขาไม่พูดความจริงหรอกครับ เขาไม่พูดความจริงหรอกครับ